สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก ในวันนี้นะคะเราก็มาอัดคลิปความหมายกันนะคะสำหรับไพ่ห้าไม้นะคะใน เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซี เอกสารที่ใช้ประกอบนะคะ ก็จะเป็นชุดอีกาทารอตหรือคราวทารอตนะคะ เอ่อ ทีนี้เราก็มาดูกันในรูปภาพนี้จะเห็นนกเขาก็ไม่เชิง ไม่แน่ใจว่าตีกันไหม แต่ดูในรูปมันจะแบบไม่ค่อยดูเหมือนทะเลาะกันเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ในความหมายจริงๆของไพ่ห้าไม้เนี่ยมักจะเป็นเรื่องทะเลาะ เรามาแยกประเด็นกันก่อน ถ้าเกิดว่าในไพ่ห้าไม้เนี่ย ในกรณีคนหางานก็ต้องบอกเลยว่ามันจะได้เป็นลักษณะของการสัมภาษณ์มากกว่าในเรื่องเกี่ยวกับการได้งานก็อาจจะ ยังไม่ชัดเจนว่าจะได้งานจริงจังช่วงไหนนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้มีฟรีแลนซ์อะไรเข้ามาก็รับทำไปก่อนนะคะ ระหว่างที่เรากำลังหางานประจำ แต่ถ้าเกิดคนที่เป็น คนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ ทำงานแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดขึ้นเป็นแบบเนี้ย เป็นห้าไม้ ก็คือระวังในเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้ง แต่ถ้าเกิดเราทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานไปแล้วล่ะ ถ้าเราทะเลาะไปแล้ว นั่นก็คือหมายถึงว่าเราอาจจะต้อง say sorry นะ คือดูโดย โดยเนื้อหาโดยเรื่องไปว่าเป็นเรื่องอะไร คุยเคลียร์กันให้เข้าใจอะไรประมาณนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ย ไพ่ห้าไม้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูในลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เราก็จะเป็นยังไงคะ หมายถึงแบบว่าบางทีเราอาจจะต้องแบบมีเรื่องพูด เรื่องคุยอะไรต่างๆ เคลียร์ให้เข้าใจกัน เคลียร์ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน มันจึงจะทำให้ปัญหาต่างๆไม่รุนแรงนะคะ เอ่อ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราต้องเตรียมใจไว้นิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ เป็นพนักงานบริษัท หรือเราจะเป็นฟรีแลนซ์ก็แล้วแต่ ไพ่ห้าไม้มันจะมีช่วง timing แบบที่เขาเรียกว่าช่วงว่างเกิดขึ้น เรียกง่ายๆแบบเหมือนทำงานไปสักระยะหนึ่งมันจะมีช่วงว่าง ไอ้ช่วงว่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราเป็นพนักงานบริษัทไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของกิจการ เป็นฟรีแลนซ์เนี่ย ช่วงว่างเราต้องทำการ present ตัวเอง ประชาสัมพันธ์หรืออะไรนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าอาจจะขาดหายได้นะคะ แล้วก็เนื่องจากไพ่ห้าไม้เป็นเรื่องการทะเลาะกัน มันก็คือหมายถึงการสื่อกันแล้วไม่เข้าใจ หรือเวลาคุยแล้วนะคะ อะไรที่เราต้องติดต่อกับลูกค้าต่างชาติเนี่ย แปลให้เข้าใจว่าเขา meaning ยังไง เราเข้าใจเป็นยังไง เอาให้เข้าใจตรงกันนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดหัวกลับ ก็หมายถึงว่างานเราเนี่ย มันจะแก้ไขปัญหาได้ก็ตรงในลักษณะเรื่องของความไว การกระชับฉับไวในการทำงาน เป็นเพราะว่า เอ่อ เปิดช่องโหว่ไว้นิดนึง เราก็มีโอกาสโดนแย่งผลงาน โดนแย่งลูกค้าอะไรประมาณนั้นได้นะคะ เอาละค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ สำหรับ เอ่อ คลิปนะคะ สั้นๆ เกี่ยวกับความหมายนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีกับไพ่ห้าไม้กับพี่ kratibnoi นะคะ อัดวันนี้ ก็ อัดในต้องบอกว่าอัดในวันที่ สิบสาม นะคะ เหมือนกับไพ่สี่ไม้อะล่ะค่ะ คือบางคนก็บอกว่าขึ้นความหมายอัดไว้ด้วยว่า เอ้ย ไม่ใช่ขึ้นความหมายขอโทษค่ะ ขึ้นวัน ขึ้นวันที่ไว้ด้วยว่าอัดเมื่อไหร่ เวลาใครเข้ามาซ้ำเนี่ย หนูจะได้รู้ว่าพี่เป็นเจ้าแรก พี่ไม่ได้เลียนแบบใคร ก็ขอบคุณนะคะที่แนะนำมา ก็เอาเป็นว่าพี่อัดอันนี้ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ